สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะยายก็จะพามาวาดการ์ตูนบนหน้าเค้กกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ให้เราใช้ไม้จิ้มฟันร่างก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะลงสีจริง สีที่ยายกำลังลงอยู่นี่นะคะ ก็มีเพื่อนๆถามมาว่ายายผสมสียังไงให้ดำสนิท เดี๋ยวยายจะทำคลิปผสมให้ดูนะคะ คลิปหน้านะคะทุกคน หลังจากที่เราใช้สีดำร่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้สีขาวจิ้มลงไปบนใบหน้าของตัวการ์ตูนแบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆจิ้มไปจนเต็มใบหน้านะคะ หัวบีบที่ยายใช้นะคะ ก็เป็นหัวดาวเปิดเล็กที่สุดเลยนะคะ เบอร์นะคะก็ไม่มีบอกยายก็ลืมแล้วล่ะว่าเบอร์อะไรนะคะ ถ้าใครไม่มีหัวบีบแบบดาวเปิดนะคะ ก็สามารถใช้หัวบีบที่เป็นทรงกลมได้เลยนะคะ หรือใครไม่มีหัวบีบแบบไหนเลย ก็ใช้ถุงตัดเอานะคะ จะตัดเล็กใหญ่ตามใจเราเลยจ้า จิ้มหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จิ้มตัวต่อเลยนะคะ วิธีใช้หัวบีบแบบดาวเปิดแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้จิ้มออกมาแล้วฟูฟ่องดูสวยดีนะคะ เมื่อเราจิ้มตัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาจิ้มเสื้อต่อกันเลยนะคะ เสื้อก็จะเป็นสีชมพูนะคะ จิ้มไปจนเต็มตัวของเสื้อเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาจิ้มจมูกกันต่อเลยนะคะ จมูกเราก็จะใช้เป็นสีแดงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้สีเหลืองนะคะ นี่เลย สีเหลืองนี้เลยนะคะ จิ้มไปจนเต็มหน้าเค้กเลยนะคะ วางแผนไว้ตอนแรกนะคะ ว่าจะไม่จิ้มแบบนี้นะคะ แต่เผอิญเกิดอุบัติเหตุนะคะ พอดีสายขาตั้งกล้องของยายนะคะ มาโดนหน้าเค้กทำให้เค้กแหว่งนะคะทำให้เค้กบิ่นเป็นหย่อมๆนะคะ เราก็เลยต้องจิ้มเพื่อปกปิดความไม่สวยไว้นะคะ ค่อยๆจิ้มไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนใจเย็นๆนะคะ เค้กแบบนี้ไม่ยากนะคะ แต่ต้องใช้เวลาและความอดทนนะคะ เค้กวาดรูปแบบนี้นะคะ ก็ทำไม่ยากแต่จะยุ่งยากตรงที่เราผสมสีนะคะ ยิ่งตัวการ์ตูนที่มีสีเยอะๆแล้วนะคะ เราก็ต้องผสมสีเยอะขึ้นนะคะ เสียเวลานะคะ ดังนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะตั้งราคาเค้กนะคะ ก็ให้เราเก็บค่าเสียเวลาไปด้วยนะคะ เมื่อจิ้มให้ทั่วแล้วนะคะ เราก็ใช้สีดำตัดเส้นอีกรอบนะคะ เพื่อให้เส้นดูคมชัดขึ้นนะคะ ตัดทุกเส้นทุกจุดเลยนะคะ เมื่อเราตัดเส้นเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ถึงขั้นตอนการเก็บฐานนะคะ วิธีการเก็บฐานนะคะ ยายก็จะใช้วิธีวนขึ้นวนลงแบบนี้นะคะเพื่อนๆ วนไปจนรอบตัวเค้กเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ยายก็ขอถ่ายคลิปคู่กับเค้กหน่อยนะคะ เพื่อยืนยันว่าคลิปนี้เป็นของยายนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราเขียน Happy Birthday เลยนะคะ เพราะว่าเค้กชิ้นนี้เป็นเค้กงานวันเกิดนะคะ เนื่องจากเค้กชิ้นนี้นะคะ เนื้อไม่เรียบเวลาเราเขียนตัวหนังสือนะคะ ก็จะไม่นูนไม่สวยนะคะ ใครจะเขียนเป็นสองรอบก็ได้นะคะ แต่ยายจะเขียนรอบเดียวพอนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เค้กของเรา หลังจากนั้นนะคะก็ให้เรานำกล่องมาใส่ได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะประกอบกล่องนะคะ ก็ให้เราพับกล่องตามเส้นทุกเส้นเลยนะคะ พับเพื่อให้เราประกอบกล่องได้ง่ายนั่นเองนะคะ นี่นะคะ มีกี่เส้นเราก็พับให้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ประกอบกล่องแล้วก็นำเค้กลงไปใส่นะคะ แพ็คให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำไปแช่เย็นไว้นะคะ ห้ามพักไว้บนอุณหภูมิปกตินะคะ เค้กเราจะละลาย เค้กที่ยายทำวันนี้นะคะ ปาดหน้าด้วยวิปครีม แต่งหน้าสวยงามด้วยบัตเตอร์ครีมนะคะ บัตเตอร์ครีมทนร้อนได้สูงนะคะ ส่วนวิปครีมทนร้อนไม่ค่อยได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า